สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับครูแพรวช่วยสอนการบ้านคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ก็ยังคงเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในแบบฝึกหัดที่ ที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งจุดสาม ค่ะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทย หรือตัวหนังสือแสดงจำนวนที่โจทย์กำหนดให้นั่นเองนะคะ นักเรียนไปดูเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ตัวเลขที่เราเห็นอยู่นั้นอ่านว่าอย่างไร สิบเจ็ดล้านแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ตัวเลขไทยก็เขียนมาเลยจ้า ตัวหนังสือเมื่อกี้คุณครูอ่านให้ฟังแล้วนะคะ อย่าลืม อย่าลืมจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดนะคะ ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง อ่านด้วยเอ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ นักเรียนสังเกตค่ะ ถ้าเรานับตั้งแต่ค่าประจำหลักตัวสุดท้ายก็คือ หลักหน่วยไล่ไปเรื่อยๆค่ะ พร้อมๆกัน หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน หนึ่งคือหลักล้าน ตัวต่อไปคือ สิบ ล้าน ร้อยล้าน พันล้านนะคะ แต่หนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักล้านลงท้ายด้วยคำว่าอะไรคะ อ่ะ เขียนตัวเลขไทยก่อนนะคะ ง่ายๆ เปลี่ยนจากฮินดูอาราบิกเป็นตัวเลขไทยนะคะ ฉะนั้นตัวหนังสือตรงนี้นะคะ ย้ำเลยจะต้องเป็น หกพันเอ็ด ล้านนะคะ แล้วค่อยอ่านตามไป สี่แสนหกหมื่นสามร้อย นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ตัวเลขมาก่อนแล้วนะคะ ย้อนกลับนิดนึงค่ะ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านนะคะ เก้าแสนนะคะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกกับตัวเลขไทยได้ว่า ถ้าใครยังไม่ถนัดต้องเขียนนะคะ ต้องเขียนว่าในหลักหมื่นล้านเนี่ยมีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวนะคะ แล้วค่อยวางตัวเลขทีละหลักนั่นเองนะคะ เนาะ ตรงนี้รายละเอียดเราก็เรียนในห้องเรียนมาแล้ว น่าจะทำได้นะจ๊ะ ไปค่ะ ข้อสุดท้ายเลย โอ้โห มา ห้าสิบห้า ล้านล้านเลยนะคะ เยอะมากตัวเลขของเรานะคะ เขียนได้ว่าอย่างไรไปดูเลยจ้า นะคะ ไปดูค่ะ คุณครูทำหลายๆสีไว้ให้ดูนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวทั้งหมดตรงนี้ เวลาเราอ่านเราลองปิด เอานิ้วปิดดูก็ได้นะคะ ก็จะอ่านได้ว่า หกล้านสองแสนเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ครูดูแค่ด้านหลังก่อนนะคะ พอตัวหน้าเลขหนึ่ง เลขหนึ่งเขาบอกว่าเป็น สิบหก ล้านถูกต้องไหมคะ ตรงนี้ สิบหก ล้านก็คือ หนึ่ง กับ หก ตัวต่อไปในหลักร้อยล้านมีไหมคะ ไม่มี หลักพันล้านมีไหมคะ ไม่มี หลักหมื่นล้านมีไหมคะ มีค่ะ สามหมื่นล้านนั่นเอง หลักแสนล้านมีไหมคะ ไม่มีค่ะ หลักล้านล้านมีไหมเอ่ย มีคือเลขห้านะคะ หลักสิบล้านมีไหมคะ มีคือเลขห้า ฉะนั้นตรงนี้เราจะอ่านว่า ห้าสิบ ห้า ล้านล้านสามหมื่น สิบหกล้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วอ่านต่อค่ะ สองแสนเก้าหมื่น สองแสน เก้าพันยี่สิบเจ็ดนะคะ ขอโทษทีนะคะ ตัวเลขเยอะนะคะ เชื่อว่าเด็กเด็กก็น่าจะกว่าจะทำข้อนี้ได้ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ตัวเลขไทยค่ะ เมื่อเราได้ฮินดูอาราบิกมาแล้ว ตัวเลขไทยไม่ยากเลยนะคะ ไปต่อเลยนะคะ อ่ะเฉลยมาเลย รอบนี้ อ่ะโอเคไม่เป็นไรค่ะ คนเราผิดพลาดได้แต่อย่าผิดพลาดเยอะใช่ไหมคะนะคะ อ่ะไปดูค่ะ ให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลข แสดงตัวหนังสือแสดงจำนวนนั่นเองนะคะ เขาบอกว่ามีแปดหลัก ฉะนั้นนักเรียนเขียนมาเลยค่ะ ขีดแดดๆมาแปดหลักนะจ๊ะ หลังจากนั้นเทคนิคก็คือให้เราใส่ตัวเลขตามหลัก นะคะ ตอนนี้เขาให้อะไรมา เขาบอกว่ามีเลขสองอยู่ในหลักสิบล้านและหลักหมื่น ศูนย์อยู่ในหลักแสนและหลักพัน เจ็ดอยู่ในหลักล้าน สามอยู่ในหลักร้อย หนึ่งอยู่ในหลักสิบ และห้าอยู่ในหลักหน่วย วิธีการคือเราทำย้อนจากด้านหลังไปด้านหน้านะคะ เราไปเติมกันเลยค่ะ หลักหน่วยนะคะ คือเขาบอกห้าอยู่ในหลักหน่วยเติมมันไปเลยจ้ะเลขห้า หลักสิบคือเลขหนึ่ง หลักร้อยคือเลขสาม หลักพันมีไหมเอ่ย ไม่มี เว้นไปก่อน หลัก หลักอะไรอีกคะ ศูนย์อยู่ในหลักแสนและหลักพัน เขาบอกว่าตรงนี้เจ็ดอยู่ในหลักล้าน เราเติมเจ็ดไปก่อนก็ได้นะคะ ศูนย์อยู่ในหลักแสนและหลักพันเติมค่ะ สองอยู่ในหลัก สิบล้านกับหลักหมื่นนะคะ ฉะนั้นคำตอบของเราก็จะได้ ยี่สิบเจ็ดล้านสองหมื่น สามร้อยสิบห้านั่นเองนะคะ ข้อนี้ทำเหมือนกับข้อหนึ่งเลย ถ้าใครไม่ถนัดเราต้องขีดแดดไว้ก่อน ไว้เติมช่องว่างมีทั้งหมดสิบหลักนั่นเองนะคะ และค่อยๆเติมง่ายข้อนี้นะคะ อันนี้ทำจากหน้าไปหลังก็ได้ สี่อยู่ในหลักพันล้านเราก็เติมเลขสี่ หนึ่งอยู่ในหลักล้านก็เติมเลขหนึ่ง เก้าอยู่ในหลักแสนกับหลักหมื่นแล้วก็วางสองตัวที่เหลือเขาบอกว่าเป็นเลขศูนย์นะคะ หนังสือตัวหนังสือก็จะอ่านได้ว่า สี่พันเอ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นนั่นเองค่ะ ไปต่อข้อที่สามนะคะ อ่ะ ข้อมูลตรงนี้นักเรียนอ่านให้เข้าใจนะคะ ก่อนที่เราจะมา เรียนรู้เราจะต้องอ่านและทำความเข้าใจก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนที่คุณครูแพรจะเพิ่มเติมให้ก็เราจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ ค่ะในข้อที่หนึ่งค่ะ เขียนตัวเลขแสดงปริมาณ ถ่านหินสำรองของไทยนะคะ หน่วยเป็นตันเขาให้มาแล้วนะคะ อ่ะ ไปดูเขาให้มาเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ล้านนะคะ เติมเลขศูนย์ไปกี่ตัวคะ เติมเลขศูนย์ไปทั้งหมด หกตัวนั่นเองนะคะ คำตอบก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะจ๊ะ ไปข้อสองค่ะ จากตัวเลขแสดงจำนวนในข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าเป็นจำนวนจุดๆหลัก เราก็ไปนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหลักเติม สิบหลักค่ะ เลขโดด สาม อยู่ในหลักใด ไล่ไปเลย หน่วย สิบ ร้อยพัน หมื่นแสนล้าน สิบล้าน เติม สิบล้านจ้ะ เขียนเป็นตัวหนังสือได้อย่างไร เราก็อ่านมาเลยค่ะ หนึ่ง ตัวนำหน้าคือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ล้านนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าถ่านหินสำรองของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คือตัวเลขที่เขาให้มาคือ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านนั่นเอง เติมศูนย์ไปทั้งหมด หก ตัวค่ะ ตัวหนังสือก็จะได้ว่า สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านนั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณครูแพรวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ